หน้ายกคิ้วยกหนังตาที่ตกยกขึ้นได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการใช้ตัว Jade Roller กัวซา แล้วก็ตัวน้ำมันมะรุมค่ะ ซึ่งตัวน้ำมันมะรุมตัวนี้นะคะ ตัวธัญเองเนี่ยใช้มาทั้งหมดประมาณ สิบ ปีเต็ม ก็คือใช้เองขายเองผลิตเองมานะคะ เป็นสินค้าตัวแรกในชีวิตของธัญเลย และเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ ในตัวน้ำมันมะรุมตัวนี้นะคะ มีวิตามิน เอ อี ซี เข้มข้น ช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอยและทำให้ผิวหน้านุ่มเนียนแต่งหน้าติดทนนานได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นธัญก็ใช้ตัว Jade Roller กลิ้งนวดบนใบหน้า เวลานวดนะคะก็กลิ้งทั่วแบบนี้เลยล่ะค่ะ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น การที่ใช้ Jade Roller กลิ้งบนแบบนี้นะคะ บนใบหน้าเนี่ยมันก็เหมือนกับการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบนใบหน้านี่แหละค่ะ ยิ่งบริเวณเบ้าโครงกระดูกตาบริเวณเปลือกตาช่วงนี้บอกเลยว่าเหนื่อยๆล้าๆอ่อนเพลียนะคะ ท่านี้ช่วยได้ดีมากๆเลย มันจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้ตัวกัวซาตัวนี้นะคะ เก็บกรอบหน้าเวลาเก็บก็ใช้ตามหยักที่ท่านทำนะคะ เคลิฟไล่ไปแบบนี้ หลังจากนั้นก็ ยกมุมปากที่ตก ยกแก้มที่ห้อยด้วยท่าตัวกัวซา เวลาที่ทำเอียงแค่ สี่สิบห้า องศาพอ อย่าทำแบบ เก้าสิบ องศานะ เพราะถ้าทำแบบ เก้าสิบ องศาเนี่ย จะทำให้แบบเกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บริเวณถุงใต้ตาให้ทำบริเวณเบ้าโครงกระดูกตา ตรงนี้อย่ารุนแรงมากเกินไป เพราะผิวบริเวณรอบดวงตาของเราเป็นผิวที่บอบบาง หนังตาที่ตกก็สามารถยกขึ้นได้ โดยการใช้กัวซาตัวนี้ค่ะ ค่อยๆดันและดึงขึ้นแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้สามารถทำได้ทุกวันนะจ๊ะ ตอนที่ทันทำเนี่ย ทันใช้มือฝั่งที่ไม่ถนัดทำนะ แต่ดูสิ มาดูผลลัพธ์เห็นไหม ขึ้นแบบเห็นผลลัพธ์เลย ใครอยากเรียนนะคะ เรียนเป็นอาชีพหรือเรียนนวดหน้าตัวเองทักด่วนจ้ากดติดตามกันด้วย